คุณ นะ นะ อ่ะ
ยังไงนะคือ
คือที่เนี่ยเขาไม่ชอบให้คนอ่ะวุ่นวายเยอะ
อืม
ไม่ชอบเสียงดังให้อยู่แบบสงบ เพราะเวลาเราทำอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบเขามีของขลังเยอะ
อืม
แกก็แบบว่าไม่ชอบให้ตื่นตื่นตูม
อ๋อเหรอ
ใช่ไม่ชอบให้ตื่นตูมไม่ชอบให้แบบเพราะมีอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำศีลอยู่ด้านล่าง
อ๋อเหรอ
ไปรบกวนเวลาของเขา
อืมอันไหนขยับมาตรงนี้นิดนึงก็คือว่า คือเมื่อเช้าอ่ะตั๊กบอกว่าตั้งแต่ตอนยกพระมาถึงแล้วก็คือเห็นท่าน
ใช่ท่านยืนอยู่ตรงนั้น
เป็นเป็นหุ่น ยืนอยู่ตรงแล้วตอนนี้คืออยู่ตรงนั้น
อยู่อยู่ทั้งวันทั้งคืน
อยู่ทั้งวันทั้งคืนลักษณะเหมือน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 
เป็นผู้ชายร่างเล็กๆไม่สูงมากหุ่นหุ่นท้วมๆนิดนึง
หุ่น หุ่นหุ่นเหมือน หุ่นเหมือนพ่อเปลี่ยนแต่ว่าตัวเตี้ยกว่า
ใช่ ใช่เล็กๆร่างเล็ก
เห็นเห็นเครื่องแต่งกายไหมเห็นว่าท่านแต่งตัวยังไงไหม
ๆใส่แต่เสื้อสีขาวนะ
ใส่เสื้อสีขาว ผมยาวผมสั้น
ไม่เห็น
ไม่
เห็นแค่รูปร่างแล้วก็อ่าความความแบบความเงาอ่ะมันเป็นเสื้อสีขาวๆแต่ไม่เห็นหน้าตา
เห็นแค่รูปร่าง แต่เมื่อเช้าเมื่อเช้าอะตั๊กบอกว่าตอนตอนที่ขนพระก็คือท่านยืนยิ้มใช่ไหม
ใช่ยืนยิ้มยืนให้กำลังใจ
อืม ให้กำลังใจแต่ว่าพอทีเนี้ยพอคนเริ่มเยอะเนี่ยมันเริ่มวุ่นวายแล้วมันก็เริ่มแบบ
มันเริ่มวุ่นวายไม่ค่อยชอบเพราะว่าไปรบกวนข้างล่าง
เสียงดังอืม โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทีมงานทุกคนเราเสียงดังมากไม่ได้เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำ
จำศีลอยู่
จำศีลอยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่มองเห็นไหมว่าเป็นอะไรหรือว่ายังไง
เป็นงู
อ๋อเหรอ
เป็นงูอยู่ข้างล่าง
เป็นงูอยู่ข้างล่างท่านจำศีลอยู่ได้ยินเหรอถ้าอยู่ข้างล่าง
อ่าเมื่อเช้าเราพาพี่เมย์ลงไปไหว้พี่เมย์ได้ยินเสียงงูขู่ฟ่อฟ่ออยู่ข้างล่าง
อ้าว ตรงไหนอ่ะ
ตรงลูกกรง
อ้าวเดอะเหรอ
เราจะลงไปดูไหม
ไปไปไปดูไปดูไป ไป เดี๋ยวเอาถุงเท้าก่อนนะคะเปียกคือขาขาเริ่มสั่นเพราะว่าตะกี้ ไม่เริ่มล็อกเริ่มล็อกเริ่มอะไรอะไรเริ่มล็อกเริ่มล็อกไม่เป็นไรหรอกคือว่าไอเมย์เมื่อเช้าได้ยินเสียงฟอฟอเมื่อเช้าได้ยินเสียงอะไร
เสียงเหมือนงูแผ่แม่เบี้ยมันจะแบบ เงี้ยไปรอบนึง แต่คนอื่นไม่ได้ยินนะแต่มาด้วยกัน
คนอื่นมีใครบ้าง
เมื่อเช้าลงมากับใครฟิล์ม
ครับสองคน
สตั๊กเออแต่คนอื่นไม่ได้ยิน
ตัก
โอเคฮะตรงนี้ก็คือตรงที่เขาจำศีลตรงที่เขาบำเพ็ญศีลนะนะอ่าจากที่ตักเล่ามาเมื่อตอนข้างบนว่าข้างล่างมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำศีลก็คือตรงนี้ก็จะมีพ่อปู่พญานาคอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม แล้วแล้วเมื่อเช้าคือยังไง
เมื่อเช้าก็คือพาพี่เมย์มา
เมื่อเช้าก็คือ
จับจับจับโน่นโน่นจับสายเหยียด
ตักเหล้า ตักเหล้าแล้วเมย์ไม่เชื่อ เมย์ไม่เชื่อว่ามีงูเมย์คิดว่าตักแกล้งก็เลยเดินลงมาดู
อืม
ก็มาสามคนใช่ป่ะแต่ตอนกลับอะเมย์เดินขึ้นคนสุดท้ายไง
แต่คือคือตอนแรกเองไม่เชื่อ
ใช่ไม่เชื่อแต่ไม่ไม่เชื่อว่ามีจริงๆไง
ก็เลยเดินลง
แล้วอ่าใช่พอจังหวะเดินกลับมาเมย์ได้ยินเสียงฟู่อารมณ์เหมือนงูแผ่แม่เบี้ยงูแผ่แม่เบี้ย
งูแผ่แม่เบี้ย งูแผ่แม่เบี้ย
เคยได้ยินเสียงฟู่
ชัด เจ๊เคยได้ยิน
ใช่แต่ตักกับฟิล์มมันไม่ได้ยินแต่ไม่ถามตักว่าเธอฉันได้ยินเหมือนเสียงแผ่แม่เบี้ยอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแรกเอาไฟอะส่องดู อยากเห็นไงอยากรู้เพราะคิดว่าตักโกหกไงสรุปจังหวะเดินหัน กลับ ได้ยินเสียงอะฟู่ขึ้นมาทีหนึ่ง
เข้ามาในหู
ใช่เข้ามาในหูไม่ไม่ไม่หลอนไม่มีใคร
ไม่หลอน ไม่มีใคร
มีแค่สามคนในถ้ำ ใช่
ท่านจำศีลอยู่ที่นี่เป็นเหมือนพ่อปู่เป็นงู
นานมากแล้ว ใช่ใช่เป็นงู
คือท่านอยู่มานานแล้ว
อยู่นานมากแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราลองลอง
ถ้าถ้าถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ถ้าตามดวงจิตที่เห็นถึงพันปีไหม
ถึง
โอเค เพราะฉะนั้นก็คือท่านอนุญาตเนาะ
ถึง ใช่
แต่แค่ว่าอย่าเสียงดัง
ใช่อย่าเสียงดังอย่าอย่าแบบว่ามารบกวนอะไรท่านเยอะอะไรประมาณนี้
ให้เกียรติสถานที่ อ่ะตั๊กเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในใช่ไหม
ใช่
ดูอะไรบอกได้ไหม
ไม่ได้ไปตามมา
อ่ะไปไปดู ขออนุญาตนะคะลูกขออนุญาตนะคะ
เมื่อเช้าพาพี่เมย์
ขออนุญาตท่านยกมือไหว้ท่านด้วยยก
มา มาไหว้ตรงนี้แล้วก็เลยให้พี่เมย์ชะโงกหน้าไปดูข้างใน
เอาไฟส่องดู
เพราะว่าเขาอะอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราลองดูข้างในนะว่ามันมีอะไรบ้าง ข้างในก็จะเป็นถ้ำ
ถึง
ข้างในก็จะเป็นถ้ำ อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะอันนี้ ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดเหมือนตั๊กไหมแต่ตั๊กคิดแบบนี้เพราะตั๊กเห็นแบบนี้ก็คือในข้างในเนี้ยทุกคนอ่ะมันสามารถเข้าได้แต่มันจะไม่ได้ออกมาแบบเป็นโลกของเรา มันเป็น เป็นโลกของเรา มันเป็นโลกอื่น เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นคนเก่งจริงๆที่เข้าไปแล้วแบบว่าสามารถกลับออกมาได้
อืม
โดยสมบูรณ์
อืมมึงคิดว่ายังไงมันเหมือนยังไง
ใช่ ใช่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
มันเหมือนแบบ อืม
เพราะว่าถ้ามันเข้าไปได้อะเขาจะทำกรงปิดทำไมถูกปะ
เออ
มันอาจจะเคยมีคนเข้าไปแล้วออกไม่ได้หาทางกลับไม่ได้ก็ แบบอารมณ์เหมือนโผล่เมืองลับแลอะไรเงี้ยอืมตำนานไง
แล้วตะกี้ที่บอกเหมือนอะไรนะขุนน้ำนางนอน
อ่าใช่ถ้าถ้าถ้ำที่มันสามารถเข้าไปได้มันจะเหมือนขุนน้ำนางนอนนะ
ก็คือเข้าไปได้
เข้าได้
ออกได้
ใช่เข้าได้ออกได้สุดถ้ำถูกไหม
แต่แต่อันนี้ความรู้สึกตาคือเหมือนกับว่าอันนี้เข้าไปแล้วจะไปออกอีกเมืองนึง
ใช่ ใช่
ใช่มันจะเป็นประมาณนั้น
อืมเขาก็เลยปิดแต่ใดๆคือเขาไม่ได้ล็อกกุญแจนะ แต่เราไม่เข้าเรารู้แล้วว่าคือ
แต่อย่าเลย
อืม
เราไม่เข้าเขาไม่ได้ล็อกกุญแจ ฮะตั้งตั้ง เออเห็นอะไรบ้างนะเออเห็นอะไรบ้างเออเห็นอะไรบ้าง
ในถ้ำอ่ะเอ่อสิ่งที่ได้เห็นนั่นก็คือเหมือนเป็นเป็นงูอะนอนขดอยู่ ขดอยู่แล้วก็แบบว่าเขาบำเพ็ญศีลในนี้คอยเฝ้า ข้างในอาจจะมีของสำคัญหรือว่าเขาฝังอะไรเอาไว้ อันนี้เราก็ไม่รู้แต่โดนแน่
โดนแน่ โดนแน่
คือเขา ถ้าเข้าไปโดยไม่ดีอ่ะโดนแน่ โดนแน่เพราะว่าเขานอนนอนขวางอยู่ ขวางอยู่ตรงเนี้ยคือเขาอยู่ตรงเนี้ยแหละอืมพูด
พูด
ง่ายๆง่ายๆ
เจ๊คันตูด
เจ๊คันตูด
อันนี้ไม่เกี่ยวเลยอันนี้ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เจ๊คันตูดเจ๊เลยส่ง เปล่าเจ๊ไม่เห็นอะไรเจ๊คันตูด เคยเป็นป่ะอยู่ดีๆคันตูดอ่ะ